สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาซ้อมร้องเพลงที่แต่งใหม่วันนี้ให้ฟังกันนะคะ ชื่อเพลงหลงเพ้อนะคะ เพิ่งจะเขียนเนื้อเสร็จ <laughs> ยังไม่ได้ลองซ้อมดูสักรอบเลยนะคะ เวลาซ้อมก็ต้องอ่านเนื้อไปด้วยนะคะ มันก็จะยังไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ เริ่มเลยนะคะ แรกพบสบตาหัวใจนั้นพาให้หลง หลงรูปหลงคารม หลงมอบใจให้เธอไปแน่แล้ว กว่าจะรู้ตัวก็เกือบจะสายไป หมดแล้วหัวใจ มันหายล่องลอยไปกับเธอ เหลือเพียงภาพความทรงจำเก่าๆ สะท้อนใจเศร้าที่เคยมัวเมาหลงละเมอ พลาดผิดไปแล้วหลงกลเธอแล้วนะเออ พาหัวใจเซ่อมานั่งเหม่ออยู่เดียวดาย ไม่เหลือใคร มีเพียงหัวใจที่ไม่มีใครต้องการ ถูกเหยียบซ้ำๆ เหยียบซ้ำๆ เจ็บปวดทรมาน เธอไม่ต้องการ ทำไมไม่บอกฉัน แค่คำสั้นๆ แค่เพียงเธอบอกไม่รักกัน แค่เพียงเท่านั้น คนโง่อย่างฉัน ก็คงจะเข้าใจ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเอง ก็ฉันมันใจนักเลง ไม่ได้เก่ง แต่พอทนไหว หากเธอไม่รัก ก็แค่บอกออกมาให้เข้าใจ อย่าเก็บเอาไว้ ให้มันอัดอั้นเลยเธอ บอกมาสิเออ ก็แค่เธอบอกว่าไม่รักกัน เธอไม่รักฉัน คำเดียวสั้นๆ จบกัน ฉันก็จะเข้าใจ จบแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ